สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers วันนี้เราจะมาเปิดกาชาตามหาโคลาโบใหม่ของเดือนนี้ นั่นก็คือโชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีหรือ konosuba กัน นี่ผมพาไปดูตัวละครเลย เป็นโคลาโบแรกที่มีตัว 9 ดาว 3 ตัวนะ 3 หรือ 4 นะเดี๋ยว 1 2 3 4 ตัวนะ นี่ ตัวแรกเลยคาซึมะเนาะพระเอกของเรา ตัวที่ 2 ดักเนต เป็น Crusader ตัวต่อไปก็เมกุมินเป็น High Wizard เนาะ ตัวนี้ก็เป็น พีทเนาะอควาเทพธิดาอควา skill นะผมว่า จากผมแบบอ่านมาผมว่าเมกุมิน skill ดูดีนะ อาจจะแบบ เหนือกว่าบาวล็อกเลยด้วยซ้ำนะต้องลองดูก่อน ต้อง test ดูนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่านี่มียกเลิกมี ชะงักด้วย damage แรง มี buff มีหยุดเวลา แต่โปรที่ตัวที่ผมอยากได้นี่คือนี่ เทพธิดาอควา <laughs> ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่า ส่วนตัวเอกอะ คาซึมะมันผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ กากที่สุดแล้วนะเนี่ย ยกเลิกอมตะก็ไม่มี เนี่ย แอบเศร้านิดนึงเนาะพระเอก อ่อนรอบนี้ ส่วนดาร์กเนตก็ มันก็ใช้ได้เนาะว่ากลางๆแล้วกัน ป่ะเดี๋ยวเราไปเปิดหากันเลยดีกว่า นี่ กาชา นี่ผมเตรียมมา213ใบเนาะไม่รู้ว่าจะ ออกให้สักตัวละครหรือเปล่า นี่ตัวที่ผมอยากได้จะเป็นอควาแล้วก็ ดาร์กเนตนะ อันนี้เอาแบบอวยล้วนๆเลยนะ <laughs> ส่วนเกียร์รอบนี้ผมว่ามัน ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เนาะผมรอแบบ คริสต์มาสดีกว่ารอเปิดเกียร์คริสต์มาสดีกว่าคริสต์มาสผมจะมาเปิดเกียร์ให้ดูกัน ป่ะแต่ตอนนี้เราไปเปิด โคลาโบก่อนป่ะลุย ตัวแรก โลแรกมาเลยหรือเปล่า มาไหมมาไหม อุ้ยอ้าวโลแรกก็คาซึมะเลยครับ โอ้นี่ไงไปบอกว่าตัวอ่อนแต่แบบจัดให้เลยโลแรกตึงๆ โหเป็นไงล่ะ <laughs> บ้าไปแล้ว ขอแคปรูปแบบ แอคเพื่อนนิดนึง ป่ะดูกันต่อ มาไหม เปิดมาก็ได้พระเอกเลยนะแต่ขอเอาควายตัวได้ไหมเอาควายตัวหรือดักเนต ได้ แซลลี่รถเข็นไปก่อน ยังไม่ออก ถือว่าโลแรกเปิดมาก็ใจชื้นอยู่นะ ออกมาละหนึ่งตัวละคร โคนี่ มาหน่อยอควาอยากได้อควานะ แบบทีมขาดธาตุน้ำแต่มันไม่ใช่ตัว damage เนาะ ฮิเมะ มาไหมมาไหม โคลาโบที่มา collab รอบนี้ก็ เป็นแบบเรื่องอะแนวเอาแฟนตาซีแบบ ต่างโลก ตลกเนาะ <laughs> แนวตลกเลยอะ มันแบบติดฮาเยอะเลยเรื่องนี้ แต่ตอนเนี้ยมาไหมสักตัวนึง ผู้บัญชาการมูน ขอเอาควากับดักเนตตัวนึงขอร้อง มาไหมมาไหม โอ้โหแซลลี่หนูน้อยหมวกแดงแล้วกัน เอาไปก่อนแต่ไม่นี่เราจะได้นี่ขวา เดี๋ยวผมจะรัว3รอบเลย ขอรัว3รอบ1ไม่ออก2เด็กเรียนประถมโคนี่ ยังไม่ใช่ โอ้โห จะบอกเราจะได้คาซึมะตัวเดียวหรือเปล่า เต็มอะไรตัวเรามีเยอะ ลายล้ำไปก่อน เอ็ดเวิร์ดมนุษย์ต่างดาว นี่ไงรัวเลยไม่ไหวละ ขอรัวโอ้ยนักข่าวมูลแปลกๆโอ้โห มันหยุดหน้าร้อนโคนี่ไม่ใช่ ไปต่อ โอ้โหนักท่องไปหามูลแป๊บนึงเบรกเลยยี่เบรกเลย เดี๋ยวเบรกความเกลือแป๊บ ยังไงดี เฮ้ยรับไม่ได้ตอนนี้เกลือจัด นี่เอาตัวนี้นี่ดักเนตแล้วก็นี่อควานะเทพธิดา ขอแค่ตัวใดตัวหนึ่งขอร้องเลย โอ้โหอัศวินขั้นสูงมูล เดี๋ยวเราหน่วงจังหวะว่าง เปิดรัวๆแล้วไม่ออกเลย หรือว่ารอตู้เลทดีวะเดี๋ยว รอตู้เลทคืนนี้ดีไหม ขอเปิดอีกสักหน่อยแล้วกัน ดูอาการก่อน มาหรือเปล่า อุ้ยไม่เอาคาซึมะตัวเดียวได้ไหม โอ้โรบินฮูดไม่เอา เนี่ยตัวเนี้ย ไป มาหน่อยมาหน่อย นี่จะ100 ใบแล้วนะ โอ้โห โอ้นี่118 ใบ ตอนนี้ที่เหลือ มาไหม อุ้ยโอเค ตายมาแล้วเนาะอควา ถือว่ายังไงดีดองไว้ไหม ได้อควากับพระเอกมาละ <laughs> happy ละโคลาโบนี้ แต่เราไปต่อดีกว่าไปไหนๆก็มาละนี่ขอดักเนตมามีเฟลบิน มาเอาให้ครบเลยดีกว่าไปเลยลุยต่อ ขอยัดรัว รัว แล้วรัวต่อ ต่อเนื่องไป โอ้ยสูตรรัวไม่ work ว่ะ สูตรรัวไม่ค่อยออกเลยสูตรแบบรัวๆเนี่ย อุ้ย79บัตเต็ด <laughs> ตัวนี้ไม่ยังไม่มีใน ID นะ <laughs> มาเฉย ไปเดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆไปดีกว่า รัวรัวไม่ค่อย work รัวแล้วเกลือ ดักเนตดักเนตมิกุมิน What the fuck <laughs> คาซึมะตัวที่สอง อะไรเนี่ย มาไหม ดักเนส โอเคเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมรอ ตู้เลดเมกูมินกับ ดักเนตดีกว่าคืนนี้เดี๋ยวเปิดรอบที่สองนะ เปิดอย่างนี้มันแบบโอกาสออกตัวซ้ำ มีโอกาสเยอะอยู่ โอเค เราก็ได้มาแล้วคาซึมะกับอาควานะ นี่ ไหนเอ่ยอาควา นี่ เดี๋ยวขอดูกบอ่ะกบพอแบบ ปั้นหรือเปล่า แต่ตัวเอกผมไม่น่าได้ปั้นนะ มันไม่โหดอ่ะ กบมีอยู่26ปั้นได้ ตัวสองตัวเดี๋ยวต้องหาเพิ่มน่าจะได้ เยอะอยู่อ่ะกบ โอเค เดี๋ยวผมค่อยแบบมาปั้นอะไรยังไง โอเคสำหรับวันนี้เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะในการหาโคลาโบโมโน Konosuba รอบนี้ ก็โอเคเลย rate ไม่แย่100กว่าใบได้มา3ตัว 3-1 โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เพื่อนๆเปิดได้ กี่ตัวใช้ไปกี่ใบอะไรยังไง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย